อ่าสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยไตเสื่อมหรือไตวายนะครับผักสามชนิดผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายผู้ป่วยฟอกไตนะครับห้ามทานเด็ดขาดถ้าไม่รู้เทคนิคการทานที่ถูกต้องนะครับโอเคเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเทคนิคการทานนะครับทานได้แต่ต้องมีเทคนิคนะครับถ้าไม่มีเทคนิคเนี่ย มีโอกาสเสียชีวิตเพราะผักสามชนิดนี้มีโพแทสเซียมสูงมากๆนะครับและตัวโพแทสเซียมสูงเนี่ยผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเนี่ยไม่สามารถที่จะขับโพแทสเซียมออกมาได้ดีเพียงพอดังนั้นเวลาเราทานเข้าไปเยอะๆปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือโพแทสเซียมสูงจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองนะครับผักกลุ่มแรกก็คือผักสีเขียวเข้มครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะครับบรอกโคลีแบบนี้นะครับอันตรายนะครับอันที่สองนะครับเป็นมะเขือเทศนะครับสีแดงๆนะครับและอันที่สามก็คือแครอทนะครับสีส้มๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าอยากทานหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปต้มแล้วเอาน้ำทิ้งแบบนี้ทานได้ครับ